Do you think this is your time?
เอาละครับข้าพเจ้าคือไอ Failuer นะครับผมวันนี้เราอยู่กับแก๊ง Failuer Ranger นะครับผมเย้ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราให้แนะนำตัวตั้งแต่เอ่อ Failuer Yellow เลยนะฮะ
ไปแล้วผมชื่อจังซี่ขี้ระเบิดนะครับ ผมเป็น Failuer Yellow แทงทะแยงทุกวัน
โอเคครับผม Failuer Failuer Blue ครับผม
สวัสดีครับผม ชื่อปาล์มคนเดิมมันเพิ่มเติมคือหล่อขึ้นนะครับ คนเดิมครับ
โอเคครับ Failuer Pink ฮะ
สวัสดีค่ะโมริน่านะคะ
โมริน่าโมริ
จบจริงเลย
อ่านะฮะไอคนเดิมเพิ่มเติมใหญ่มากเหมือนเดิมนะฮะโอเคครับผม Failuer Orange นะฮะ
ครับสวัสดีครับผม พี่การ์ดนะครับสีส้มครับ
พี่เหมือนหาเสียงเลยพี่เหมือนหาเสียง เบอร์สองนะครับเบอร์สองโอเคครับผม โอเคครับผม Failuer Black ครับผม พี่หยกฮะ พี่หยกลืมเปิดไมค์วะฮะ
สวัสดีครับ
เอาเอาใหม่พี่เมื่อกี้มันไอเจิ้นมันเสียงดัง
สวัสดีครับผมชื่อหยกครับ
โอเคฮะดา Black เอ่อโอเคครับผมเอ่อ Failuer Green ฮะ
สวัสดีครับชื่อเกียร์เกียร์คนเดิมเพิ่มเติมมาอีกแล้วครับ
ไอเกียร์เมากาว
ไม่เจอเจอกันทุกคลิปเลย
เออเกียร์เดิมเพิ่มเติมเบอร์สองแก
โอเคโอเค
อย่าลืมครับเรื่องเบอร์สอง
อุ้ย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 ด้านรถระเบิดนี่กูฮาเลย โอเคฮะวันนี้เราจะไปไหนครับผม
ถ้าจะนักศึกษาของกาเกียร์
เนี่ยวันนี้เราจะไปดูลิงกันนะฮะ
ลิง ลิง
เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถเมล์ไหม ขึ้นรถเมล์ไหมรถเมล์สายเขียวอ่ะ
รถเมล์ปะล่ะรถเมล์ก็ได้นะ
ได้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 โทรเรียก อืม เอกสาร
โอ้ยเกือบไปแล้ว
เป็น
โอ้โหรถออกเลย
โอเคฮะโทรแล้วครับผมโอเคไป เออมันอยู่แถวๆนี้พี่มันอยู่ตรงร้านกล้ามอะพี่
เฮ้ย นี่อยากเปิด
เอ้าชนที่หยกติวเลย
ล้างกล้ามอ๋อล้างกล้ามคืออะไรวะ
เฮ้ยอันนี้สีเหลืองเขียวอ่ะเฮ้ย
ว่า
อุ้ย
เฮ้ยโยว่ะ
เข้าเข้ากันพอดีเลยนี่
อุ้ย
เฮ้ยใครใครรู้ทางครับใครรู้ทางเป็นคนขับเลยครับผม
เฮ้ย
ไปไหนนะ
ใคร
ไม่รู้ครับ
ใครรู้ทางไปดูชีเปลือยฮะเราจะไปดูสัตว์
อ๋อไปเดี๋ยวพี่พาไป
สัตว์ ฮัลโหลเธอ
เฮ้ย วี ไอ พี นะข้างบน วี ไอ พี นะข้างบน
เฮ้ย วี ไอ พี วี ไอ พี เฮ้ยวาร์ปเข้าเลยว่ะ
นี่นั่งก็เป็นบอยแบนด์เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำไมทำไมนั่งหลังวะ
เฮ้ย
โอ้โหครับ
พี่หยก เฮ้ยอย่ายิงปืนนะตำรวจมาไม่คุ้มนะเคยเคยแล้วไม่ใช่เหรอ เออพี่พี่หยกพี่หยกหันหันมายิ้มให้กล้องหน่อย พี่หยกกับเกียร์ <laughs>
เอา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 
เอ้าเฮ้ย เฮ้ย
กดปิดกดปิด เฮ้ยของของคนมาเมาเขาไปนั่งข้างหลังเลย
เอาเลยครับผมเอา เฮ้ยไปนั่งทำอะไรคนเดียว
โอเคนะพร้อมแล้วนะ
โอเคครับผมรถพร้อมครับผม
เอ้าก็ผมผมจำไม่ได้
เพื่อนไม่ครบเขาเรียก
ไม
โอ้โหดูดูรถส่ปอร์ตจอดกันเป็นบอยแบนด์เลย
โอ้โหแล้วมานั่งรถบัสยอมเสียรถสปอร์ตมานั่งรถบัส
ไม่ตายแต่ซาร่า
เฮ้ยรถสปอร์ตคันนี้แพงกว่าเซนโตโน่อีกนะคันนี้ห้าแสนนะ
เอออุตส่าห์อุตส่าห์ไปเคมา
คันนี้ห้าแสนนะค่าเบิกสองร้อยเลยนะ
ค่าเบิกมีค่าเบิกด้วยนะ
แต่เซนโตโน่นี่แต่งหมดไปมากกว่าห้าแสนมั้งเนี่ย
อืม
พี่การพี่การลองบอกลักษณะของชีเปลือยหน่อยพี่การ อ๋ออ๋อชีเปลือยก็เหมือนเจ๊ไปเลยฮะ
ลักษณะของ
นี่เหมือนเจเกมเลย
ลักษณะมันมันจะมีสีขาวๆนะฮะแล้วก็มีคล้ายๆกับ
แล้วก็ตัวแดง
อันนั้นมันลิงหรือเปล่า
ประมาณนั้น
โอ้โหดูทางดูทางโคตรเคี้ยวมาก โอ้โห
ผมได้แล้วรัดขับลงเลยเลย
เราคิดว่า
ดู
ไปไปตามทางดีกว่านะฮะ
ดู
เดี๋ยวจะตกเขา
ทางโคตรเคี้ยว
สังเกตที่แมป
โอ้
โอ้โหพระเจ้า
ไป
โอ้โห
ไปตาม
ถ้าถ้ามันจะถ้ามันจะหักโค้งขนาดนี้แล้วก็นะ
โอ้โห โอ้ยโอ้ยพี่พี่
ถ้าเป็นรถสปอร์ตนี่ผมถ้าเป็นรถสปอร์ตนี่ผมขับตะลุยภูเขาไปเลย
อันนี้มันคือรถเมล์ไงเฮ้ยดูดูดูมันเขียนว่าเจฟเจฟเอ้ยจิฟฟี่เจฟฟี่เลน
อันนี้มันคือรถ Ultimate นะ
เอ้ยแต่มันเขียนว่าเจฟนี่กู เออเจฟโมริน่า พี่หยกพี่หยกไม่พูดเลยนะตั้งแต่พี่หยกปิดไมค์พี่หยกไม่พูดเลย มือมือพี่เอื้อมไม่ถึงอะพี่ เอื้อมกดพูดอะพี่ อันนี้มันทางคุ้นๆเลยเหมือนทำไมห้า
ใช่
ใช่ไง
บางทีเราอาจจะตกลงไปตรงนั้นได้
อาจจะไหนขบปะ
แต่ไม่ค่อยถนัด
ที่ริมบะ
เมื่อวานนะเมื่อวานมีข่าวเอ่อแปลกปลอมจากประเทศจีนนะผมเขาด่าแล้วว่า
โอ้ย
อะไรนะหม่องจง
ไปยี่ห้าหลง
หม่องจงหลิงไก่
แรงช้า
แปลว่าอะไรคอมเมนต์บอกกันด้วยครับ
ไม่ไอ้มันกดไม่ถนัดไงมันไม่ไม่ค่อยได้กดไงเลยไม่ค่อยถนัด
โดย
อ๋อพี่ก็ตั้งปุ่มที่มันพี่ถนัดดิ
อะไรนะคนจีนด่าว่าอะไรนะไอ
มงจงหลิงไก่อ่ะ
แล้วก็ด่าว่าไปฮัลโหลนะ
แล้วก็เลยด่าไปว่าอัศจินไนกบปะอีลิมบา
ผิดทางไหมอ่ะ
ไปถูกทางปะวะ
ผิดทางผิดทาง
ผิดทางผิดทาง
อ่า
เลี้ยวก็ยากยังมาผิดทางอีก
บัตรตะลือเลยครับ
โอ้โหดูทางมัน
โอ้ ย
คันนี่มีฮาเลยตรงนั้น
โอ้ย
โอ้ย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 
เรียนอยู่แล้ว
พี่บินโชว์ไหม
ถ้าตกมาไม่รู้เลยนะ
อยากบินโชว์บินโชว์
เขามีแต่บิ๊กโชว์ไม่ใช่เหรอ
พี่โชว์นี่นักไม่ปั้มเลย
โอ้โหดูอนาถ
อืมอันนี้บินโชว์
โอ้พี่ ตกตกเขาตรงนี้ลงไปนี่ไม่เหลือสักคนแล้วเนี่ย
ไปกับรถเฮียนี่แหละ
แล้วก็เบิ้มมาทุกคนเลย
เนาะ
เชฟฟิเลน
เออไอไอเด็กไม่มีเพื่อนพบเงียบไป
เออเด็กไม่มีเพื่อนเขา
อะไรวะ
ดูดิที่นั่งก็เหลือ
แฟนนั่งอยู่ข้างหลังคนเดียวอะ
เออข้างพี่ก็มีที่นั่งไม่เอามานั่ง
วัวเอ้ยไอ้วัวไอ้วัว
คือผมนั่งไม่ได้อ่ะ
โถไอ้วัวไม่น่าเป็นวัวเลย
ก็
เยี่ยกว่าจะถึง
เข้าไปเลยไหมเข้าไปเลยไหม
ตอนนั้นน่ะเหรอ
แล้ว
เข้าไปเลยพี่ชักปืนให้พร้อมไหม เอาลงเลยเหรอ
ลงเลยไหมเฮ้ยเฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บลงดีกว่าเจ็บโคตรเจ็บเลย ดูยิงดูยิง
โอ้โอ้ตาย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 จะตายแล้ว
เอาเอา
เอ้า
เอา เอา
ฮอตกิฟเลยดิ
แล้วก็ตายเลย
โอ้โห
กูจะดูชีเปลือยนั่นไงชีเปลือยนั่นไงชีเปลือย
เอาเอาเอา
สอง
ปาล์มปาล์มโอ้โห
โอ้พี่พี่หยก
โอ้โหปืนโหดมาก
ปาล์ม
เฮ้ยพี่พี่ตอนยิงพี่ต้องพูดคำนี้ด้วยเว้ยกูจะดูชีเปลือย
ปาล์ม เอา เอา
โอ้ย
โอ้โห
เอาเอาฆ่ากันเองแล้วตอนนี้ ฆ่ากันเองแล้ว
นี่พี่หยกพี่หยกตอนพี่ใช้ปืนนั้นยิงอ่ะพี่ต้องพูดคำนี้ด้วยกูจะดูชีเปลือย ทำไมมันมันจะยืนเยี่ยวอยู่กลางหน้าผาอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ยมาเซลฟี่เร็วตรงนี้สวยมากเลยอ่ะ
ไม่มัน โอ้โหสวยจริง
เนี่ยมายืนตรงนี้แล้วถ่ายรูปแบงค์
ไหนไหน
อุ้ย
แล้วเนี่ยผมเนี่ยผมจะกดอีกอย่างมันไม่กดอีกอย่างอ่ะ
นี่ไง อ๋อไอเนี่ยไม่ใช่ชีเปลือยนี่หว่ามันมันมันใส่เกงในคนเนี้ย
เดี๋ยวมันจะมีตัวที่ไม่ใส่
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยผมจะยิงอ่ะมันไปทุบคนอื่นอ่ะพี่ผมขอโทษ
ตายหมดเลย โอ้โหแล้วมาเกิด
ผมจะยิงมันไปทุบคนอื่นเฉยเลยอ่ะ
มาเกิดตรงไหนเนี่ยเข้าไปข้างในไม่ได้
ใคร
กลับไปยืนใกล้ๆนี้ นี่
วิววิววิวสวยจริงอ่ะมันเฮ้ยปกติมันจะยืนเยี่ยวอยู่กลางหน้าผานี่เลยใช่ไหม
ปาล์มนี่ถ้ามัน ปาล์มถ้ามันเป็นแบบเนี้ย นี่ถ้ามันถ้ามันติดแบบนี้ฮะมันจะทุบเว้ยถ้าปืนมันถูกมัน
เฮ้ยยืนยืนยืนริมหน้าผายืนริมหน้าผาถ่ายรูปเลย
โอเคพี่โอเคโอเค
เดี๋ยวรอพี่ก่อนมันยืนไม่ได้ใครแม่งฆ่ามัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบร่วง
เออ
เฮ้ยข้างหลังมีคนนะข้างหลังมีคน
มันเกิดไงพี่เปยมันเกิด
ช่างปล่อยเขาไป
เฮ้ยเข้าไม่ได้อะไปทางไหน
โอ้โหโคตรเยอะเลย
ตายกันใหญ่เลยทีนี้
เกิด
ชีไปเกิดเกิดตอนไหนอะ
ถ้าไปยืนตรงจุดที่มันเกิดมันจะไม่โผล่มาต้องมาอยู่ตรงหน้าผา
ไปไปไปเรากลับไปอยู่ที่รถเมล์กันดีกว่า
กลับไปอยู่ที่รถเมล์
โคตรเท่อะ อ่า
เจโม
เซลฟี่
อะไรเนอร์
มันแก้ผ้าปะ
เซลฟี่เซลฟี่
ไปดูมันแก้ผ้าไหม
เฮ้ยเฮ้ยเจ๊เจ๊
เซลฟี่
พี่พี่พี่โมเพิ่งโผล่มาดูดู
นี่ไงเนี่ยดูดิเอาตัวในส่องนี่เห็นตูดด้วย
เฮ้ยอะไรอะ
ไหน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเกิดแล้วเหรอ
เนี่ยหงายอ่ะถ้าจับมันหงายได้นะจะเห็นเลย
ไหนไหนไหน
เนี่ยมันไม่ใส่กางเกงเอ้ยใครยิงวะ
ไหนอะคนไหนอะ
เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
นี่นี่คนนี้
นี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ออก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 
จับมันนอนหงายดิ
โอ้ออก
ไอ้
สว่างไปยังมองไม่เห็นหน้า
อุ้ย
โอ้ติดไฟมันไว้เอิ้น
อุ้ยเผาทำไม
มันสว่างไปมันมองไม่
บายบายอ่ะ
ไอ้เหี้ยเจียวไหม
เห็น
what the fuck เจียวไหม โอเคนะวันนี้เราเราพา Failuer Ranger มาดู มาดูของสงวนตัวเองแล้วนะ
เกิดโคตรไกลเลย
อุ้ย อ้าว
เอา
อุ้ยอุ้ยไฟไหม
เอาไม่ไม่เจียมนะไม่เจียมหลามเพียง
เฮ้ยเจโมนี่เจโมเห็นแล้วมีอารมณ์ขนาดไปนอนทับเขาขนาดนั้นเลยเหรอ
บ้า
ทุเรศอ่ะ
โคตรทุเรศอ่ะ
ทุเรศมาก
ไหนวะมีอีกปะ
เฮ้ยพี่โมใจเย็นพี่พี่โมใจเย็น
ยังไม่เกิดเลยถ้าเกิดมานะ
แตกไว้ตำรวจไม่มา
ใจเย็นๆเข้าไว้นะพี่โมเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ออกมาจากตรงนั้นก่อน
มันตายหมดแล้วเหรอ
พี่ไอ
อ๋อพี่ผมจะตายแล้วเนี่ย
อุ้ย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 จะตายจะตายเหรอ
เฮ้ยใจเย็นพี่ผมจะตายแล้ว ขนมทำไมมันกินไม่พอวะเฮ้ย
เกิดโคตรไกลเลย
กินคำหนึ่งแล้วก็ทิ้งเสียดายว่ะเฮ้ย ชิ้นละตั้งกี่ดอลลาร์
อ้าวซุปเปอร์แมน อ้าว
ออกมาหน้าประตูเร็วเดี๋ยวมันจะเกิดข้างใน จะได้เห็น
Yes อาจจะไหนก็ปะอีลิมบะ
พี่โม พี่พี่โมนี่รีบวิ่งใหญ่เลย พี่โม มันรีบวิ่งทำไมอะพี่
มีไฟฉายป่ะถือไฟฉายดิถือไฟฉาย
หมู่บ้านชีเปลือยเหรอ
อืมเรียบร้อย
เฮ้ยอย่าต่อยกันดิเดี๋ยวก็ตาย
ยิงปลามาไม่ต่อยคนอื่น
ยังไม่ได้ซื้อเลยไฟฉาย
วันนี้เราจะมาล่าท้าผีกันนะฮะ
ยังไม่ได้ซื้อไฟฉายซื้อแต่นี่มา
นี่ เฮ้ยแล้วข้างบนอ่ะ
เอา
เฮ้ยเจน
ไปพี่
เฮ้ยพี่กัน
ฮะ
เอา
อะไร
เอาปลาอีกแล้ว
ยังไงเนี่ยอีเนี่ยมันแก้ผ้ามันนอนหงายแล้วเห็นแล้วเนี่ย
ไหน อ๋อแล้วมึงเอ้ยออกกล้อง
นี่ไง
โอ้โห
สไนส่องนะ ใช้สไนส่อง
เอออย่าลืม
เราเรา
อย่าลืมกลับ
ไอ้เราไงนะนั่น
อ่ะเราต้องเซ็นเซอร์ไหมไม่ต้องหรอกเนาะ
ชีเปอร์อยู่ไหนอ่ะ
ไหนวะ ไหนไหนไหน
เนี่ยใช้สไนส่องถึงจะเห็น
ไม่นะผมไม่ส่องนะเอาเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้แกอ่ะ
เออเอาหางแล้วเอาหางแล้วเอาหางแล้ว
ดูมันนี่ เจียวคนเล็กอะ
ในป้อมอ่ะ
เฮ้ยยิงยิงเขารูตูดเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ยิงเขารูตูดอ่ะยิงเขารูตูดยิงเขารูตูด
ใครอยากเห็นชัดๆใช้ใช้สไนอ่ะ ยิงไข่แทบปิ้นเลย ติดดาวเฉย
ไอ้เหี้ย
มองไม่เห็นแล้วว่า
ลบลบก่อนลบก่อน
อ่ะ
เฮ้ย
ไปไป
อยากมอง
อย่าขวาง
ไอ้ลบ
เห็นใช่ไหม
อย่าขวาง
ก่อนลบก่อน
ช่วยอ่ะไปส่องละ
เออ เห็นแล้ว
เห็นยัง
เอ้ยเอ้ยเจียวโคตรเล็กเลย
เห็นยัง
นี่นี่นี่รู้จักว่าเจียวเรืองแสงเลย เฮ้ยจักรแลเรืองแสง
เฮ้ยเนี่ยนั่นนะ
เฮ้ยตายแล้ว
เฮ้ยพี่โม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 
ตายแล้ว
เห็นยังเนี่ยเอาไฟ
เนี่ย
อะไร
พี่โมปลายมันเปิดไม่ปลายมันเปิดด้วยเนี่ย
ส่องแล้วเนี่ย
อ๋อตีไม่อันเดอร์วัน
เออพี่ของพี่มีโลกอะไรแบบพี่
<laughs> ใครอยากดูไปพอดคลิปดูเอาเองนะครับ <laughs> ผมดูไม่ได้นานเดี๋ยวช่องบิน
นี่ไงเจ๊โมขึ้นไปนั่งคล่อมดิ
อ่า
เคยคอมมาแล้วไม่ใช่เหรอเจ๊เจ๊เพิ่งเจ๊เพิ่งไปตายมานะ
ไป ไอ้ลงก่อนทุกคนลงก่อนทุกคนลงก่อน
เจ๊ตายแล้วเจ๊คอมอ่ะ
ลงไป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 เดี๋ยว
อ้าว ใครเป็นลมอ่ะ
จะเดี๋ยวจะเผาศพเดี๋ยวจะเผาศพเขาคนนี้กัน ลบลบเดี๋ยวลบเดี๋ยว ลบลบเดี๋ยวก็ตายตายหรอกพี่กั๊กพี่กั๊กพี่กั๊กกับปาล์มหลบหน่อย หลบหนึ่ง
เอ้า
<laughs> ไม่ต้องวิ่งมาใกล้กู เฮ้ยอย่าบอกว่าเจียวไม่ไหมเฮ้ยเฮ้ยไหมไหมไหมนะ
ไม่ไม่ไม่
อะไรไหม
อยู่ไหม
หมอนเฮ้ยเฮ้ยหมอนไหมไหมหมอนอะหมอนหมอนไหมไหม
ไม่อ่ะ
มันไม่ไม่ไม่ทีแหละดำเลย
เย็ด เย็ดหมอนหมอนไม่ไหมชิบหาย
หดเลยอ่ะ หดเลย
เดี๋ยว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 
เตรียมเลยอ่ะ
รถตำรวจมึงมาทำไมเอารถรถรถกู
เตรียมเลย
เฮ้ย
อ้าวแล้วจะกลับยังไงอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวเอาใหม่นะพี่
โอ้ยอยากดูอีกจังเลย
แล้วแต่เวรแต่กรรมแล้วกัน
<laughs>
ใครกลับได้ก็กลับใครกลับไม่ได้ก็ไม่ต้องกลับ
กลับได้
แล้วแต่ยถากรรม
<laughs> เนี่ยเลเตอร์เลเตอร์มีไว้ทำไมอ่ะโทรโทรได้
ทำจริงอะไรก็
เราจบไฮห้ามากี่รอบแล้ว
ตรงนี้แรกรถมาตรงนี้เลย
อ่าจบ
อุ้ยไฟไหม้ไฟไหม้
โอ้ยอดดูผีเลย
ดูอะไรนะพี่ดู
<laughs>
หนึ่งโทรโทรเรียกเปกัสซัส
เฮ้ยชีเปลือยมันยืนเยี่ยวอยู่อ่ะ
เอา
ไหนไหน
นี่มาเงียบๆนะอย่าเสียงดัง อย่าเสียงดัง อย่าเสียงดัง
Hello guys <laughs> ไหนพี่ไหนพี่ไหนพี่
ไอ้ปาล์มปาล์มอย่าวิ่งปาล์มอย่าวิ่ง
นี่เนี่ยอย่าอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงเฮ้ยบอกอย่ายิง
เฮ้ยให้ให้เฮ้ยเฮ้ยให้ให้ตากล้องดูก่อน
ปาล์มวิ่งอ่ะปาล์มวิ่งอ่ะ
มันมาจากไหนวะเยอะแยะเลย
ไอ้ห่ำเอ้ย
ตายหมดเลยตอนนี้ พี่การหลุดเหรอพี่
ไอ้เกียร์เกียร์เกียร์ไปไปด้วยไปด้วยอ่า
เอา ไม่ไปให้ไม่ให้ไปนอน
อ้าวพี่หลุดตั้งงั้นน่ะ
ไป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 
ไหนชิปเปอร์ยืนแก้ผ้า
อ่า อุ้ยอุ้ยยางแตกเฮ้ยมันติดแล้วไม่ใช่เหรอยางกันสนเนี่ย
เออเหมือนกันติดติดติดแล้วมันไม่ให้เหมือนกันมันไม่ยอมติดให้อ่ะ
อ่า
ใครก็ได้เชิญพี่เข้าเซิร์ฟหน่อยพี่หลุด
อ่า
ได้ฮะได้ฮะเดี๋ยวเชิญไปฮะ
หลุดแล้วเว้ย ไปทางไหนได้วะ
ไหนพี่กัส
เฮ้ยไปทางไหนนะตาย
เอ้าเรียกรถไม่ได้อ่ะ
ไม่ไม่พี่เพราะว่า
ไอ้พวกเกย์พวกเกย์พวกเกย์ทั้งหลาย
ก็เพราะว่ารถเราอยู่นู่นไง เราก็เรียกรถเรามาไม่ได้
เฮ้ยอันนี้อันนี้มันไอ้อ้าวเฮ้ยเกียร์เอาชิบหายเพื่อนกูตายอ่ะ
ตาย
โอ้โหแม่งสปินสัส
เกิดใหม่ได้ไหม
จะเป็นมีอะไรเรา
ๆโอ้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเกิดใหม่มันเกิดใหม่
เฮ้ยใครใครจะไปเอารถบัสไงมั่งไอ้ไอ้ไอ้เสกไอ้เรียกมาแล้ว
ไอ้เสก
ไอ้สิ
มันเสกไม่ได้หรอก
ไอ้สิ
โอ้ยรถมึงเนาะเกียร์เอ้ย ไอ้หำ
อุ้ย เออพี่เกียร์อะไรเนี่ย
เฮ้ยเกียร์รถมึงนี่ปัดดิฟนิดเดียวแม่งไปไปใหญ่เลยนะ
อืมของใหญ่ไปใหญ่เลย
เมื่อรถรถดิฟของแท้
โอ้พี่เกียร์แล้วผมก็ต้องมานั่งขึ้นใหม่อีกแล้วเนี่ย
ได้ได้ได้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้เขายืนลงกันแล้วขึ้นอะไรเลย
เฮ้ยตกลงใครใครจะไปขึ้นรถเมล์บ้างเนี่ย
ตอนนี้ต้องลงให้ได้ก่อนไม่ใช่อะไร
ลงได้แล้วเนี่ยรถมึงสตาร์ทลงมาเลยเนี่ย
โห
รถมีประโยชน์มาก
อยู่ตรงไหนอ่ะ
รถเมล์อยู่
ไปด้วยดิโมโมไปด้วย
รถเมล์อยู่ตรงร้านนู่นนะพี่
ร้านเดิมเนี่ย
มันมันมันไม่มีมันไม่มันไม่มีร้านอะแต่มันมีที่จอดเฉยๆอะ
เฮ้ยเฮ้ยตำรวจ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปถึงแล้วพี่ก็ตามผมไปแล้วกัน
อ่าแล้วแล้วเราโทรเรียกแล้วเราโทรเรียกรถเรายังไงวะ
ไปไหนอะฮะ ไปไหนไปไหน
โอ้โห
ไปไหนก็ได้
นี่ได้ได้ได้รถเมล์แล้วแต่มันจะออกมันปัญหาคือการออกอะมัน เลือกที่จอดได้โอ้โห เย็ดเป็ด
เราขึ้นมาแล้ว
ไหนไหน
เบิร์นล้อได้ไหมเนี่ย เย็ดเบิร์นล้อได้ด้วยรถเมล์
ใครก็ได้เชิญพี่อีกรอบนึง
แป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวเชิญไปเดี๋ยวเชิญไป
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยจะมีใครขึ้นคันนี้ไหม
อ่ะพี่ให้เชิญไปแล้ว
จะมีใครขึ้นไหมปาล์มอ่ะปาล์มเฮ้ยพี่โมอ่ะอ่ะ
ไปเลย
อ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
พี่โมพี่โมกับ
รถรับสัตว์มาแล้วสัตว์ขึ้นมาแล้ว
ผมนี่ลงเลย
ไม่มีบอกเลยไม่มี
เดี๋ยวฮะคนที่ขี่อยู่ข้างบนนี่ไปไหนฮะรถเมล์อยู่นี่ฮะ
แน่ผมไฮคอปเตอร์มาเอง
แฮร์รี่แฮร์รี่พอตเตอร์เหรอ
แฮร์รี่เกย์
เราจะไปเจอกันที่ไหนฮะ
เดี๋ยวพี่โมพี่โมรถดาวให้หน่อยใครก็ได้รถดาวให้หน่อย รถดาวให้หน่อยรถดาวให้หน่อย
ลงแป๊บลงแป๊บ
รถดาวทำไมวะไม่มึงไม่มีตังค์เหรอรถดาวเนี่ย
เปล่าเปล่าพี่ ผมผมจะรอรับ
เดี๋ยวรถเมล์รถเมล์รอรออยู่ตรงร้านนี่แหละ
เอาปิกอัพไปดีกว่า
โทรไม่ได้
ไป
บางคนบางคนไม่สังเกตใช่ป่ะว่าไอ้ส้ม
เอาแล้วติดดาวอีก
บางเฮ้ยบางคนไม่สังเกตด้วยว่าส้มกับกล้วยมันวางไงเว้ย
พี่โม
โทรไม่ได้
รถ
เฮ้ยทำไมส้ม
บอกว่าโทรไม่ได้
เฮ้ยทำไมส้มกับกล้วยมันวางอย่างเงี้ย
ไหน
เราต้องใช้ skill แล้ว
ไปด้วยไปด้วย เครื่องบินอ่ะ
เนี่ยส้มกับกล้วยมันมันวางอย่างเงี้ย เดี๋ยวเอ้าเอ้าเฮ้ย
เฮ้ยบัก
เดี๋ยว เอ็ม พีซีมึง
เร็วพี่เร็วพี่ พี่หยกเร็วพี่หยกพี่หยกพี่หยกพี่พี่หยกพี่หยกพี่หยกเร็วเร็วเร็วไปไปไป
ไหน
อ้าวเราเราเจอฝาแฝด
โอ้
โอ้ยยังยิง
เอ้า
เอา
กูเหอะ
ยิงทำไมอ่ะ
เอายิงแฟร์ตำรวจจับกันเหรอ มันไม่จับไม่ใช่เหรอ
จับดิพี่จับ
ไม่จับเบอร์ยิงแฟร์ที่ไหนเขาจับ
มงจงหลิงไก่อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเราหาฉากจบแล้วนะพี่เห็นเกาะนู้นไหมเห็นเกาะข้างหน้าไหม
ชิบหาย
เฮ้ยยังไม่ได้เข้าเลย
พี่พี่พี่การ์ดเร็วๆหน่อยพี่
ใช่
มันจะจบคลิปแล้วนะพี่นะ
เนี่ยมันเป็นอะไรใครเป็นเจ้าของเซิร์ฟนี้อ่ะเชิญพี่เลย
ฉันไม่รู้เจโมริน่า
เจ้าของ ไม่ต้องเจ้าของก็ได้ใครเชิญก็ได้
แต่มันไม่เข้าให้ดิเป็นไรวะ
มันบอกว่าอะไรอ่ะ
โอ้
อุ้ย
แล้วมาหลุดตอนที่ชีเปลือยยิงอะ
ชีเปลือยแฮกระบบคอมพี่เปล่า
โอ้ย
แต่ละแต่ละคน
อ้าว
โอ้ย
ฟ้าแรงอะไรนะฟ้าเขียวเหลืองแดงวิ่งหนีหมดเลย
ชีเปลือยแฮกระบบคอม
ไอ้พี่พี่พี่กัดเข้าได้เหรอพี่
ลงไหม
ไปเราลงไปหาที่กันเถอะ
ใช่
พี่กัดพี่กัดผมเชิญพี่ไปแล้วดูว่าพี่กัดจะเข้าได้ป่ะ อ้าวรถใช้ไม่ได้แล้วเหรอ
เนี่ยมันติดแงกอยู่อย่างนี้เนี่ย
ดูดิใช้ได้ไหม ช่วยขอขอความช่วยเหลือด้วยครับ
อยาก
พี่ไอ้
พี่
เล่นมินิเกมอ่ะ
พี่ไอ้
ฮะ
พี่จะถ่ายต่อไหม
ไปต่ออะไรฮะนี่อันนี้จะจบคลิปแล้วนะฮะเดี๋ยวพี่จะไปนอนแล้วพรุ่งนี้ต้องมีธุระครับผม
อ๋อเวลาไปบาเก
เออว่าแต่นอนคืออะไรฮะ
โอ้ยเครียดเลย
หัวร้อน พี่เกิดอ้าวนี่ไงพี่ออกมาแล้ว
มันเป็นอะไรของมันวะ
เออ ไม่พอพี่มันไม่พออุ้ย กูว่าพังแน่เลย
<laughs>
นั่นไง
เร็วมาตรงนี้กันเร็ว
โอเคโอเค
เครียดนะเนี่ยมึงขอร้องเถอะเข้ากูเหอะ
อืม
ขึ้นได้อีกไหมเฮีย
เดี๋ยวรอดู
เอ้ย ขึ้นได้เหรอ
โอ้ยฉากจบไม่ค่อยสวยเลยแม่งฝนตกเย็ดเป็ดเอ้ย
ไม่ทำเฮล
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
รอให้หยุดก่อนดิ
อุตส่าห์ว่าจะผลักดำลงน้ำในอดเลยคราวนี้
อือ อือหือ
มึงจะมานอนในคอนโดเนี่ย
นี่ไอพี่ดูแบบ
ปากอะโลโก้มัน
เดี๋ยวก็เหมือนกับไททานิกเราชนหิน
อ๋อ
เรือ
เอ้า
เลย
เรียบร้อย
เอ้า
ลงลงลง
เอ้า
เอารถไปแล้วเอารถจมไปแล้ว
นะ
รถจมแล้วปกติแจ็คต้องตายไม่ใช่เหรอรถตาย ลาก่อนนะรถนะ อีโรถอีดอก
ลาก่อนนะ
เฮ้ยอย่า เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว
ขับช้าจังขับเร็วๆดิ
เดี๋ยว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 รอโรส
รถขึ้นแล้ว
นั่งดีกว่าไอ้เย็ดเป็ด
เฮ้ยพี่เกียร์เฮ้ยพี่เกียร์เฮ้ยตัวพี่เกียร์
อ๋อ
เอ้า
เอ้า
เอาแล้วไปฆ่ามันทำไม
เรือตัด
แล้วไปเกิดที่ฝั่งอีก
เรือตัดหน้า
เกิดที่ฝั่งใช่ไหมน่ะ
เรียบร้อยเรือตัดหน้า
เกิดที่ไหนอ่ะ
เอาล่วง ฟังดิ
เจ๊เกิดเจ๊เกิดที่ไหนอ่ะ
อือหือ
โอ้โหพี่พี่มันมีเจ็ตอยู่พี่เจโมเจโมนั่งเจ็ตมาเลย มันมีเจ็ตอยู่มันมีเจ็ตอยู่
กรุณาเก็บ กรุณาเก็บอาวุธด้วย
ไปเอาไอ้นี่มาดีกว่าไหมไปเอาเรือที่มันดีกว่านี้ดีกว่าไหม
กรุณาเก็บอาวุธ
มันอืดจังเลยความรู้สึก
เพื่อเจโมเอ้ยเพื่อเจเพื่อพี่ ขับย้อนกลับไปเอ้ยเกียร์เอ้ยพูดผิดครับขอโทษขอโทษขอโทษ
เข้าไปในห้องไม่ได้
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเข้าเข้าไปดูในโทรศัพท์แป๊บ
ไม่รอเลยว่ะ
เกียร์พี่เกียร์พี่เกียร์ พี่เกียร์
ฮะ
พี่เกียร์รู้จักน้อยหนาไหม
น้อยหนาเดี๋ยวก็โดนน้อยหนาฟาด
นะนะ
เฮ้ยไปเอาเรือที่นี่ไปเอาเรือที่ไอ้นั่นเนี่ยเรือยอชต์อ่ะ
มามารับมารับกับพี่หมวกเออมาร์คเลยยอดเด็ก
ทำไมไม่นั่งวะ
แล้วมันมีสองมันมีสองคันอ่ะสองลำสองลำอ่ะ
เอาอันที่ใกล้ที่สุดอะโอ้โห โอ้โหสามลำอยู่ข้างล่างทุกลำเลย
ในสามลำอ๋อมีของพี่หยกด้วยใช่ไหม
ใช่ของไม่โยกกับของเกียร์ เฮ้ยพี่ว่าเราบินออกนอกฝั่งกันเลยดีกว่า ลองขี่ไปเรื่อยๆอยากรู้มันจะเป็นไงมันจะตายใช่ไหม
มันจะเป็นเกย์พี่
มึงสิเกย์ไอ้สัส
เดี๋ยวเธอโทรหากัปตันแป๊บ
ไอ้ฮัม คัปทอน โอเคนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อติดตาม จี ที เอ ชิดหกนะครับผมกับ Failuer Ranger ทั้งกี่คนเนี่ยเจ็ดคน นะฮะโอเคครับผมเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
อยู่ยังไงไม่รู้ว่ามีกี่คน
เฮ้ยบอกบ๊ายบายกันหน่อย
บ๊ายบาย
เออบ๊ายบายฮะ
บ๊ายบายค่ะบ๊าย
บ๊ายบายครับ
ไอ้
บาย
อย่าลืมขี้แตกนะครับ
โอ้โห
อ้า โอ้โห